สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตปูเล่ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ โตแล้วค่ะ เก็บกินไป2รอบแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาไว้นานไม่ได้ใบจะแก่ที่กินไม่อร่อยค่ะ โตเต็มล้อยางหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ล้นล้อยางค่ะเพื่อนๆ3ต้นนะคะ งามๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ดอกก้ามปูค่ะเพื่อนๆ ร่วงลงมาเกาะเต็มเลย เนี่ยดู ตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆ เจาะเป็นรูหมดเลย พอได้กินค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลย นี่จะให้ดู ตั๊กแตนกำลังเกาะอยู่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ค่ะตั๊กแตน กำลังกอดก้านอยู่เลยค่ะ กินใบพุนหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรแบ่งๆกันกินเนาะ <laughs> ต้นใหญ่ดีค่ะเพื่อนๆ ลงในล้อยางแล้ว พอรากเดินแล้วงามมากเลยค่ะ ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อ แทนคะน้าเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนคะน้านี่แหละค่ะ เอาไปทำราดหน้าค่ะ ผัดไฟแดงอร่อยค่ะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวกินได้นานค่ะเพื่อนๆ เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ แต่เอาไว้นานไม่ได้ใบแก่ วันนี้ก็จะเก็บอีกค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ดีค่ะเพื่อนๆ นี่น้องตั๊กแตน กอดติดเลยค่ะ กินเป็นรูพุนหมด แต่ก็มีหนอนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ หนอนมาลงยอดนะคะ ก็แคะออกเอา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปลูกง่ายกว่าคะน้าค่ะเพื่อนๆ